สี่สาเหตุที่ทำให้กรดยูริกสูง โรคเกาต์เกิดจากกรดยูริกสูงค่ะ สี่สาเหตุหลักได้แก่ หนึ่ง พันธุกรรม ถ้าไตของคุณขับกรดยูริกได้น้อยกว่าคนอื่น กินอะไรนิดเดียวกรดยูริกก็ขึ้นค่ะ สอง อาหารที่กระตุ้นกรดยูริกได้แก่ เบียร์ที่มีพิวรีนสูง ซึ่งขัดขวางการขับกรดยูริก น้ำตาลฟรุกโตส เช่น น้ำผลไม้ ทำให้ร่างกายผลิตกรดยูริกเพิ่ม เครื่องในสัตว์และอาหารทะเลบางชนิด มีพิวรีนสูงค่ะ สาม โรคประจำตัว ได้แก่ภาวะดื้ออินซูลิน ทำให้ร่างกายเนี่ยขับกรดยูริกได้น้อยลงค่ะ โรคไตทำให้กรดยูริกสะสมได้ง่ายขึ้น สี่ แบคทีเรียในลำไส้ค่ะ ถ้าแบคทีเรียดี ลดลงจะทำให้การขับกรดยูริกได้น้อยลงนะคะ วิธีแก้ไขพันธุกรรมเราแก้ไม่ได้ค่ะ เราเปลี่ยนมันไม่ได้ แต่เราแก้ข้ออื่นได้คือ หนึ่ง ลดอาหารที่กระตุ้นกรดยูริกได้แก่น้ำตาลฟรุกโตส ของหวาน สอง ควบคุมน้ำหนักค่ะ และออกกำลังกาย สาม ดูแลลำไส้ โดยการกินอาหารที่ดี กรดยูริกสูงไม่ใช่แค่เรื่องอาหารนะคะ แต่มันคือเรื่องของร่างกายเราค่ะ ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ หรือจะรอให้ป่วยคุณเลือกได้นะคะ แชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรักและหวังดีกันนะคะ